ครับ ครับกราบสวัสดีกับไชยศิริพระเครื่องในคลิปที่หกนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มา ชมพระสมเด็จ บางขุนพรหม นะครับ พิมพ์สังฆาติ หูช้าง พระองค์นี้ก็เป็นพระประจำกาย เป็นองค์ที่สามของผมนะครับอยู่กับผมนานมากได้เก็บรักษาไว้ องค์นี้เนื้อหามวลสารวรรณะผิวพรรณสวยงามมากครับ เดี๋ยวอาราธนาออกจากกรอบเลยนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นกัน ศึกษาร่วมกันนะครับ เวลาเอาออกจากกรอบนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวพระท่านจะปริแตกได้นะครับ ออกมาแล้ว ขออาราธนาออกจากกรอบให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกัน นะครับ พระแท้ แท้ที่องค์พระ พระแท้ไม่ได้แท้กับพวกพ้อง พระแท้ไม่ได้แท้กับใบเซอร์ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาเอานะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่ายังพอหาได้ นะครับ ถ้าเรามีความรู้ เราก็จะได้พระดีๆมาคล้องคอ เอามาไว้บูชา รักษาตัวในราคาที่ไม่แพง คุณศึกษาได้แล้ว คุณได้พระดีๆ ไปให้เซียนเขาดู ตีว่าผิดพิมพ์ ผิดเนื้อ ท่านต้องมั่นใจตัวเอง นะครับ อย่าไปท้อ อย่าไปเสียใจ ผมเชื่อว่า ส่วนมาก เขาจะไม่เช่าพวกคุณหรอก ให้เรามั่นใจตัวเอง ศึกษาด้วยตนเอง ที่จะเอาพระมาไว้บูชา อ่ะ ดูด้านหลังก่อนนะครับ สวยไหม จะเห็นข้างหลังไหมครับ คราบผ้าขาว คราบตะกันปูน ขึ้นเป็นจ้ำๆเลยครับ คุณเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วไหมครับ ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่า คำว่าพระแท้ แท้ที่องค์พระ ไม่ได้แท้กับพวกพ้อง ไม่ได้แท้กับกลุ่มสมาคม ไม่ได้แท้กับ เงินทอง ไม่ได้แท้กับใบเซอร์ นี่ครับคราบน้ำมันตังอิ๋ว นะครับ ผิวด้านหลังมีมิติ นะครับ ให้ศึกษาเอาครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้ว เพื่อนๆสมาชิกจะได้ความรู้ ลองเอาไปใช้ดู จับให้ดูนะครับ เห็นไหม โอ้โห จับพลิกขึ้นมาขนลุกเลยครับตรงนี้ คราบฝ้าขาวคราบตะกันปูนนะครับ ไม่ใช่เป็นคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับผมขอบอก เป็นมวลสารในองค์พระเป็น ปฏิกิริยา การเปลี่ยนแปลงขององค์พระครับ นะครับ อันนี้ เหมือนคราบแคนไซต์ครับไม่แตกต่าง ท่านสร้างขึ้นมาเองในองค์พระ เนี่ยครับ สวยไหม พิมพ์สังฆติเนี่ยจะมีหู และไม่มีหูนะครับ ไม่มีหูก็มีแต่องค์นี้มีหูครับ บางคนก็เรียกสังฆติพิมพ์หูช้าง นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ พลิกดูด้านข้างนะครับ ค่อยๆดูชมกันไป พระท่านจะลึกมีมิติสวยงามมากครับ ท่านเชื่อไหม พระสอง สององค์สามองค์ที่ผมไล่มา ติดตามคลิปดูนะครับ พระพวกนี้ถ้าไปอยู่ตกอยู่ที่มือเซียนนะ ผมเชื่อว่าประเมินราคาไม่ได้ นะครับ เขาอยากจะเช่าครับ แต่เช่าถูกครับ ผมไม่ปล่อย ผมไม่เชื่อว่า ได้เงินมาเสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะไปหาใหม่ได้ไหม ยากครับ หาไม่ได้อีกแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าให้ท่านบูชา ท่านก็จะมาเอง ความพยายามครับ นี่คือมิติขององค์พระ นะครับ พระแท้ไม่แท้ ให้คุณสังเกตครับ สวยไหมสวยไหม ศึกษาไปด้วยกันนะครับ กับไชยศิริพระเครื่องในคลิปที่หก คลิปหนึ่งผมจะลงไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ นี่เป็นองค์ที่ผมรักหรือแขวนประจำกายเป็นองค์ที่สามนะครับ ต่อไปก็จะมีบางขุนพรหมมีเกศชัยโย บางขุนพรหมมีค่อนข้างที่จะเยอะครับ บางขุนพรหมเนี่ยเป็นคราบกรุ เดี๋ยวคราบกรุเป็นยังไง เดี๋ยวมาเรียนมาศึกษาด้วยกันนะครับ อ่ะ ดูข้างหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูให้อิ่มตานะครับ ดูให้ติดตา แล้วท่านไปเดินสนาม ไปเจอพระอย่างเงี้ยให้จับไว้เลยนะครับ อาจจะมีฟงมีฟุก เจอกันได้ง่ายๆ อันนี้เขาเรียก <coughs> เนื้อคู่ครับ เนื้อคู่ แต่ใครเขารู้แล้วเขาก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆนะครับ <coughs> ประทานโทษครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เราจะได้พระสมเด็จบางขุนพรหมหรือว่าวัดระฆัง มาครอบครอง หลักๆเลยนะครับ จำไว้เลย หนึ่ง กำลังทรัพย์ เงินทองนะครับ สอง คือองค์ความรู้ เรามีความรู้มีองค์ประกอบ ให้เราไปสรรหา พระที่ดีๆ มาคล้องคอได้ มีอยู่สองแนวทางครับ ให้จำไว้เลย ผมและผมเชื่อว่าพระดีๆแท้ๆ ไม่ได้อยู่กับคนรวยหรอกครับ ท่านมาอยู่กับคนจนๆ ก่อนที่จะจากไป จากพวกเรา หรือคนทั่วไปเนี่ย ท่านก็จะช่วยเหลือพวกเรา ให้มีเงินมีทอง ร่ำรวยชีวิตดีขึ้น ท่านถึงจะจากไปนะครับ เรามีพระแท้ ใช่ว่าจะปล่อยได้ง่ายๆ ให้เก็บไว้ครับ หมั่นศึกษา อยู่กับพระอย่างน้อยวันหนึ่งวันละชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ถ้าคุณมีใจรัก แล้วคุณจะได้ความรู้กับครูบาอาจารย์ไปนะครับ ดูใครก็ได้ ดูคลิปไหนก็ได้ ดูหลายๆคลิปครับ ให้หักล้างกันไป แล้วคุณมาเปรียบเทียบความเป็นจริง ว่าความเป็นไปได้ วิเคราะห์ออกมานะครับ คุณรู้ว่าพระเก๊ เก๊ยังไง รู้ว่าพระแท้และมั่นใจแท้ยังไง และเอามาเปรียบเทียบกัน และวิเคราะห์ออกมาว่า เออ สิ่งที่ไหนดีเราก็เก็บ สิ่งไหนไม่ดี เราก็ศึกษากันไป พยายามอย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วนะครับ รับรู้ทุกสิ่ง รับรู้ทุกอย่างนะครับ ในสิ่งไหนบางทีเราก็ไม่มีความรู้ในด้านนั้นเต็มที่ เรารู้เราก็แกล้งไม่รู้ รับรู้มาแล้วเอามาวิเคราะห์มาศึกษาว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ เราก็จะได้ความรู้นั้นมานะครับ ถ้าเป็นคนน้ำเต็มแก้วไม่รับไม่รู้อะไรเลยเนี่ย คุณมีโอกาสหลงทางนะครับ เหมือนเราอ่านหนังสือทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ เราก็จะได้ความรู้เพิ่มพูนเข้าไป และขอให้มั่นใจตัวเองนะครับ อ่ะแป๊บเดียวสิบกว่านาทีแล้ว สวยไหมครับข้างหลังนะครับ อันนี้คราบน้ำมันต่างอิ้วนะครับ เนี่ย พวกนี้ไม่ใช่คราบแป้งคราบอะไรนะครับ คือเป็นคราบขาวขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างแคนไซต์ขึ้นมาเองนะครับ เนี่ย ผิวจะไม่เรียบนะครับ จะมีมิติสูงต่ำนะครับ อันนี้บรรยายทรงพิมพ์คร่าวๆนะครับ อย่าบอกนะว่าผิดพิมพ์ ดูนะครับ สังคติ แขนเขาจะวงกลมนะครับ คล้ายๆเหมือนพิมพ์เส้นด้าย แล้วหน้าอกเนี่ยครับ จะเป็นร่อง ไอ้ที่บอกว่ามีหูหรือว่าสังคติหูช้าง นี่ครับ ข้างหน้าพระพักตร์ครับ <coughs> นี่ใบหูด้านซ้ายขององค์พระ นี่ใบหูด้านขวาขององค์พระนะครับ แล้วก็พระพระเกศจดซุ้มถึงทะลุซุ้มนิดหน่อย <coughs> นะครับ และด้านล่างครับ ผมได้บอกเสมอว่า ถ้าเป็นพระที่ไม่ถอดแม่พิมพ์มาจะลึกคมครับ ลึกคม ถ้าตื้นนี่ก็คือพระถอดพิมพ์ คุณวางไว้เลยนะครับ ด้านขอบด้านข้างนะครับ องค์นี้ผมกล้าพูดได้เลย ใครบอกว่า ใครบอกว่า เยอะแยะมากมาย หามาประกบเลยครับ ผมกล้าท้าเลยหามาประกบเลย นะอ่ะทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันนะครับเห็นไหมครับ ขนลุกเลยนะ คุณเห็นเนื้อหามวลสารของพระองค์นี้ไหม เนื้อเป็นจำๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยไหม สวยนะ ทุกสิ่งอย่างไม่เกินความสามารถของเราหรอกครับ นะครับ ให้วิเคราะห์ให้ศึกษาเอา นะครับ มาดูด้านข้าง เห็นไหมครับ ดูคราบฝ้าขาวคราบแคนไซต์นะครับ พระเนี่ยจะมีหลายวรรณะนะครับ ไม่ใช่ว่า จะขาวโพลนไปซะหมด นี่ข้างหลัง ผมชอบข้างหลังครับ พระองค์นี้สวยมาก เป็นพระที่ดูง่ายเลยครับ ข้างหลังจบอยู่ที่ด้านหลังเลย เห็นไหมครับ ท่านจะมีมิติ ด้านข้างเนื้อเป็นแต่ไต่จ้ำๆเลยนะครับ นะครับ ดูความลึก ความมีมิติขององค์พระ นะครับ ดูกันนานๆครับ ดูกันให้อิ่มตา ผมจะพยายามไม่ให้ถูก องค์พระนะครับ ประคับประคอง รักมากครับ พระสมเด็จ ไม่มีใครเกิดทันหรอกครับ แต่ถ้าเราศึกษาแล้วดูเป็นแล้ว ผมเชื่อว่าไม่ยาก ยังพอมีให้หา สำหรับความรู้ นะครับ ถ้าคุณเชื่อผม คุณก็ลองเอาไปใช้ดู นะครับ คุณดูเนื้อหามวลสาร แล้วพิมพ์ทรงก็จะมาตาม คำว่ามวลสารได้ เนื้อหามวลสารได้ ความเก่าเป็นธรรมชาติได้ พิมพ์ทรงก็จะตามมา เราก็ดูควบคู่กันไปครับ แล้วคุณจะได้พระแท้มาคล้องคอในราคาที่ไม่แพง นะครับ ตอนที่ผมเข้าครอบครองอยู่พระสมเด็จทั้งหมด พิมพ์ไหนที่หายาก ผมขอบอกเลยนะครับ เป็นเกศบัวตูมครับ หายากมาก ตอนนี้ผมครอบครองมีอยู่แค่สององค์ เป็นวัดระฆัง เดี๋ยวค่อยดูกัน กับบางขุนพรหมในคาบกรุ รองลงมาก็เป็นพิมพ์เจดีย์ครับ นะครับ แล้วก็เป็นปกโพที่แม่พิมพ์ที่สร้างน้อยที่สุดนะครับ ดูพิมพ์ใหญ่และเส้นได้ค่อนข้างที่จะพอหาได้นะครับ แล้วเป็นบล็อกแม่พิมพ์นอกแม่พิมพ์พิมพ์เป็นพิมพ์พิเศษครับ ปฐมเทศนา ปางเทศนา พิมพ์บาทน้ำมนต์ก็มี เดี๋ยวถ้าอยากดูผมก็จะลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูเลยนะครับ ดูให้ติดตา จำให้ขึ้นใจ นะครับ พระที่ผมลงไปไลฟ์ไปนะครับ ถ้าอยากได้อยากเช่าบูชาสอบถามราคากันได้นะครับ เบอร์ติดต่อกับไชยศิริพระเครื่อง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ หก ห้า เก้า ย้ำ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ หก ห้า เก้า พระที่ทุกองค์ที่ผมลงไปในคลิป ยังอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ผมเก็บรักษาไว้อย่างดี พระองค์นี้ข้างด้านหลังดูง่ายมาก ง่ายง่ายจริงๆครับ อ่ะ สวยไหมเพื่อนสมาชิก ดูกันไว้ศึกษากันไว้นะครับ คุณจะไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ พระในลักษณะอย่างนี้ ผมกล้าท้าเลยนะครับ พระในวงการที่มีอยู่ เอามาประกบองค์นี้ได้เลยครับ เอามาประกบองค์นี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าพระสวยๆอยู่กับชาวบ้านมีเยอะครับ แต่เขาไม่เอาออกมาโชว์ เขาไว้รักษาเนื้อตัว ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองครอบครัวเขานะครับ วันน้าสวยมากนะครับ วันน้าขาวสวยสวยจริงๆพระองค์นี้ อย่าบอกนะว่ามีเยอะแยะ ที่ท่าประจันมีเยอะแยะ ถ้ามีอย่างนี้ผมรับเช่านะครับ คุณเอามาเท่าไหร่ผมเอาหมดนะครับ พระแท้ไม่แท้ พระโรงงาน ผมเดินดูทุกเดือนครับ ไม่พลาดหรอกครับ พระเก๊งานฝีมือมา ผมรู้ครับ แทบจะไม่หยิบขึ้นมาส่อง ผมดูรู้เลยครับ กินผมยากนะครับ องค์ความรู้นี้ก็ได้มากับครูบาอาจารย์ และเราอยู่กับพระแท้เยอะๆ เราก็จะได้ความรู้นะครับ องค์หนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทต้นทุน หรือว่าองค์หนึ่งหลักร้อยถึงหลักพันเนี่ย งานฝีมือทำความเก่าได้สีได้อะไรได้ ทรงพิมพ์ได้หมด ตรงพิมพ์นี้ทำง่ายครับ แต่ความเก่าของธรรมชาติเนี่ย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ย ในพระสมเด็จหรือวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ย มีนะครับ เพื่อ เพื่อนๆลองคิดดู เขาจะเปลี่ยนแปลงผิวพรรณวรรณะของเขาไปเรื่อยๆ อย่างพระองค์นี้ครับ ไม่อยู่แค่นี้นะครับ จะเคลือบขาวขึ้นมาเรื่อยๆ จะแห้งนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้องอก แต่ผมไม่เรียกหรอกครับว่าเนื้องอกเป็นกายภาพ ทางองค์พระที่เปลี่ยนแปลงของท่านเอง นะครับ เอาเหลือสองนาทีแล้วครับ เอาไว้ติดตามองค์หน้า ในคลิปที่ เจ็ดองค์ต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ